สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพาทุกท่านมาที่สีมาอโศกนะครับพบกับอาจารย์กมลพรหมมากนะครับ กับระบบน้ำนะครับ
ครับระบบน้ำนะครับที่นี่สร้างอ่างซีเมนต์เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อจะเก็บกักน้ำเพราะดินที่นี่เป็นดินทราย น้ำดิบเราก็ได้จากบ่อบาดาลเจาะลงไป ตรงนี้สามสิบกว่าเมตรนะครับก็ปั๊มขึ้นมาความจุอ่างนี้ สิบห้าคิว เราก็เอามาบริหารน้ำ ที่ต้องทำอ่างอย่างนี้ก็คือหนึ่งก็เพื่อเป็นภูมิทัศน์ด้วยก็คือปรับภูมิทัศน์นะเป็นน้ำพุเป็นน้ำวนลงเล่นก็ได้แล้วรอบๆนี้เราก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ มันจะสามารถที่จะ ทำเป็นน้ำพุหรือไม่ก็ลง ลงเล่นได้นะครับยามเย็นๆอ่ะเราเหนื่อยเราก็ มาอาบน้ำนะ ที่เห็นนี่ก็เป็นนาฬิกา timer แบบแบ่งโซน นะแบบแบบแบ่งโซนก็จะสั่งไปที่ solenoid valve นะครับ อย่างอันนี้ก็เปิดโซนที่ห้านะฮะ ตั้งเป็น auto ได้แต่นี่กด manual ให้ดูมันก็จะไปโซนที่ห้าโซนที่ห้าก็จะพุ่งเป็นน้ำพุนะครับแล้วเราสามารถที่จะปรับลดแรงดันน้ำพุให้เป็นน้ำวนได้นะนั่นเป็นที่วาล์วปรับ แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำวน สามารถที่จะลงเดินย้อน กับกระแสน้ำกลายเป็นธาราบำบัดในการที่จะ คลายความปวดเมื่อยตอนที่เราทำเกษตรเหนื่อยๆตอนเย็น
อ๋ออาจารย์ก็ลงมาอยู่ในสระ
ลงลงเล่นได้ก็ท่วมหัวมันลึกประมาณ
อย่างอย่างนี้ก็เรียก
เมตรเมตรหกสิบเซน
เรียกจากุชี่
ก็คือทำง่ายๆ
เป็นสปาธาราบำบัดนะครับ
เป็นสปาได้ธาราบำบัดครับ
ครับ
แล้วรอบๆนี้พอเราพ่นขึ้นไปสูงๆมันก็จะมีละอองน้ำข้างๆเราก็จะปลูกพืชผักสวนครัว
ครับ
ปรุงดินขึ้นมานะครับมันก็จะได้ได้กินผลผลิตนะเป็นหอมเป็นมะเขือมะเขือเทศอะไรก็ก็ขึ้นมานะก็เป็นการปรับแต่งภูมิทัศน์รอบๆบ้านนะคือเอาประโยชน์หลายอย่าง
ครับ ครับ
นะตรงนี้
ไม่ต้องขุดบ่อลูกใหญ่
แล้ว ไม่ต้องขุดบ่อลูกใหญ่เพราะว่าเราพื้นที่มันแคบหนึ่งไร่
ครับ
อ่าหนึ่งไร่แก้จนกันนิดเดียวแล้วก็ มันพอนะครับคือเราเรา เราคาดคะเนว่าน้ำมันพอน้ำมันใช้ในพื้นที่ที่พ่นไปประมาณสิบเอ็ดคิวแต่ตรงนี้เก็บสิบห้าคิวมันก็จะสแปร์ได้ตลอด
ครับ
แล้วขณะที่ไปเราก็จะเติมปุ๋ยปุ๋ยอย่างที่ว่านะปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ
ครับ
นะลงไปในแปลงเกษตรของเราอ่ามันก็จะมีวาล์วมาผสมก็จะไป นะครับ อันนี้ก็เป็นถังหมักนะตอนเย็นผมก็จะมาเติม เติมจุลินทรีย์เข้าไปทุกๆเย็น นะครับ